พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สามทุ่มสี่สิบนาทีแล้วนะครับ ก็พวกเราชาวนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เดินทางถึงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก่อนที่จะเดินทางบุรีรัมย์เนี่ย ก็ได้เจอกลุ่มแฟนบอลที่มาต้อนรับเรานะครับ แล้วพอมาถึงที่บุรีรัมย์เนี่ย ก็เจอแฟนบอลกลุ่มใหญ่ที่มาต้อนรับเราเช่นกัน เดี๋ยวเราจะไปถามเอ่อเพื่อนๆนักฟุตบอลนะครับ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างที่ได้เห็นกำลังใจเหล่านี้มาคอยเอ่อส่งกำลังใจให้เราอยู่ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวไปเริ่มจากพี่สุเลยแล้วกันครับ คนแรกเลยครับ สวัสดีครับพี่สุ เป็นไงครับวันนี้ตั้งแต่ความรู้สึกตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบผืนแผ่นดินไทยที่สุวรรณภูมิพอเห็นมีคนมาต้อนรับแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ดี ดี ดีใจมากครับ แล้วก็ที่แฟนบอลให้การต้อนรับ
ดีใจ ครับ
การกลับมาของเราอย่างดีอบอุ่นมากเลยครับ
อบอุ่นดี ครับผมแล้ว
ยิ่งกลับมาถึงบ้านเราบุรีรัมย์
อ่าครับ
สนามบินบุรีรัมย์ โอ้โฮ คนเยอะมาก
สุดๆ
ไม่คิดว่าจะมีคนมาต้อนรับเยอะขนาดนี้ สุด ๆ ครับ
คือรวมๆแล้วหลายร้อย
หลายร้อยใช่ครับ
นะครับใช้คำว่าหลายร้อยเลยนะครับ
น่าจะ น่าจะเกิน พัน นะ น่าจะประมาณ
นะ
น่า
ก็รู้สึกขนลุกเนาะ
ครับผม
เพราะว่าอั้นมาตั้งแต่บนเครื่องแล้ว
อ่า หนาวเหรอ?
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผมมาที่น้องเต้ยของเราครับ เป็นไงบ้างครับ
ครับผม
ความรู้สึกวันนี้พอกลับมาถึงประเทศไทย
รู้สึก รู้สึกดี มีกองเชียร์มาต้อนรับที่สุวรรณภูมิด้วย
อ่าฮะ
ที่ ที่นี่ก็มีแต่ที่ ที่ ที่นี่จะเยอะกว่า ไม่ไม่
อือฮึ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมาว่าฝนตกด้วย
อ่าฮะ
ก็ประทับใจครับกองเชียร์
แล้วพอเหยียบพื้นแผ่นดินบุรีรัมย์ปุ๊บได้ยินเสียงเพลงอะไรเป็นเพลงแรก
เพลง เพลง เพลงสโมสรเลยครับ เพลงแรก เพลงเพลงเรามีเราครับ
เรามีเรา ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่เคยห่างกันทั้งๆที่เราไปแข่งที่
ใช่ใช่ครับพอ พอได้ยินเสียงเพลงผมรีบวิ่งเข้ามาเลยครับจริง
โอ้
ๆ ครับ
โหเป็นไงอันนี้อยู่เป็นครับ
เพราะว่าข้าง
นี่รีบวิ่งไม่ใช่อะไรข้างนอกฝนตก
ข้างนอกฝนตกครับ <chuckles>
มาครับต่อไปใครที่เลยเนาะ
ใคร
โอเคใครคุยโทรศัพท์อยู่ใครบอกว่า
うん、ちょ、ちょ、あ、あれ、ちょっと待ってね。
เชื่อหรอ
あの、インタビュー受けなきゃいけないから、ちょっと待って。
เดี๋ยวฟังใครคุยโทรศัพท์ ไอไอฮัลโหลฮัลโหล sorry uh what do you feel go to Buriram many many friends
Uh, yeah, first time very amazing so much.
Amazing
Yeah. Buriram fan world number one.
Number one
Yeah.
เขาบอกว่าเขา Amazing มากคือมันเป็นอะไรที่ที่ที่เขาประทับใจนะครับ ที่ได้มาเห็นแฟนบอลบุรีรัมย์มารอต้อนรับเยอะขนาดนี้ แล้วก็เขาคิดว่าแฟนบอลบุรีรัมย์เนี่ยเป็นที่หนึ่งแล้วของประเทศไทยครับผมขอบคุณมากครับ thank you ขอบคุณครับ
Yeah, thank you. ขอบคุณครับ
นะครับ ต่อไปครับ มาที่กองหลังพันดุของเราเจ้าบีครับ รู้สึกว่าคนนี้ก็จะลงสมัครสสเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าเห็นมีพวงมาลัยอยู่ด้วย เป็นไงบ้างวันนี้ พอเห็นแฟนบอลมาต้อนรับ
ก็ รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ประทับใจมาก เพราะว่าตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมิแล้ว เราลง เราลงเครื่องมา เราเดินออกมา ก็มีกองเชียร์บุรีรัมย์ส่วนหนึ่งที่ไปรอต้อนรับอยู่สุวรรณภูมิ
ครับก็เป็นแฟนบุรีรัมย์ที่อยู่กรุงเทพ
เป็นแฟนบอลใช่ ที่เขาเขา
อ่า
เขา เขาไปให้กำลังใจเรา
ครับ
เรากลับมาถึงบุรีรัมย์
เป็นไง
ยิ่งประทับใจเข้าไปใหญ่เลยแบบขนลุกเลยบอกไม่ถูก
คือมันมันประทับใจนะ
คือมันมัน มันประทับใจมากครับ ไม่ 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 ไม่รู้ว่ามีทีมไหนเขาทำแบบนี้บ้างหรือเปล่ามัน
มันมัน มันไม่มีคำบรรยายคือมันมันอยู่ที่หัวใจ
มันไม่มีคำบรรยายบรรยายไม่ออก ใช่ แล้วเราเดินลงมาจากรถปุ๊บ เราได้ยินเสียงเพลงเรามีเราก่อนเลย คือเราอยู่ที่นู่นเราไม่ได้ยินเสียงเพลงจากกูสิบสอง
เพราะว่า
หรือว่าแฟนบอลที่ร้องให้เรา
ใช่
แต่เรากลับมานี่เรา
ครับ
เราเหมือนเราได้ยินอยู่ตลอดว่าที่นู่นก็มีแฟนบอลเราอยู่ กองเชียร์เขาก็เหมือนกองเชียร์เราที่เราไปเล่นอยู่ที่นู่น ดีใจมากครับที่ ที่ ที่แฟนบอลให้ ให้เป็นกำลังใจแล้วก็สู้เคียงข้างกันมาตลอดครับผม
เป็นครั้งแรกจริงๆ ที่เห็นมันพูดมีสาระก็วันเนี้ย <laughs> วันนี้มันพูดมีสาระมาก โอเค ขอบคุณมาก ครับ ต่อไปมาที่พี่ปานของเรานะครับ สวัสดีครับพี่ปาน
<laughs> ครับสวัสดีครับ
โอ้พี่ปานอยากรู้ไหมพี่ปานทำอะไร อันนี้กิจวัตรประจำวันพี่ปานนี่ครับ ปลูกผักครับ เฮเด
เมื่อกี้เกือบส่งเรือไม่ทัน <chuckles>
เอ่อ เกือบส่งเรือไม่ทัน เพราะว่าเมื่อกี้ติดอยู่บนเครื่องบินนะ เกือบส่งเรือไม่ทันนี่กิจการเสริมของเขา <laughs> เป็นไงบ้างครับ ความรู้สึกวันนี้เห็นแฟนบอลของเรามาต้อนรับ
ครับก็ โอ้โฮ ตอน ตอน ตอนเดินเข้ามาก็นึกว่าจะไม่เยอะขนาดนี้ พอเดินเข้ามาแล้ว
อ่าฮะ
โอ้โฮ รู้สึกขนลุกเหมือนกันครับ
ขนลุกนะเพราะว่าอั้นมานานตั้งแต่บนเครื่อง
ใช่ๆขนลุก ใช่ ๆใช่
ปวดขี้
ครับ <chuckles> ไม่ใช่
คือคือขนลุกจริงๆ
อา
เพราะว่า
ใช่
บรรยากาศมันสุดยอดมากนะพี่นะ
ใช่ครับ ใช่ โอ้ แบบ สุด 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 สุดยอด เมื่อกี้น้ำตาคลอเลย
ใช่ไหมน้ำตาคลอ
<chuckles> ใช่
เออเออพูดถึงน้ำตาคลอเนี่ย ขอถามความรู้สึกก่อนที่จะแข่งหน่อย ตอนที่ดูคลิปที่แฟนบอลส่งให้เราตอนที่อยู่อุซเบย์
อ๋อ ใช่ ๆแบบ
เป็นไงบ้างครับดูคลิปนั้นแล้ว
แบบโอ้โฮ แล้วดูคลิปนั้นแล้วก็ โอ้โฮ แบบมัน มันบรรยากาศพาไปด้วย แล้วก็โด มีดนตรี แล้วก็แล้วก็
มีดนตรีเนาะ
แล้วก็ ส เอ่อ ยังไงอะ แฟนบอลเขาพูดแบบ แบบ
ฝากความหวังที่เราพยายามที่จะ
ใช่ครับ ใช่ แบบ
ให้พวกเราได้สู้นะ
แบบเล้าโลมแบบ โอ้โฮทุกอย่างแบบ
ครับ
โอ้ สุดยอด ใชๆ
คือผ่มเชื่อได้ว่านักฟุตบอลทุกคนมีอารมณ์เดียวกันกับกับพี่ปาน
ใช่ครับใช่ครับ
รวมกระทั่งผมนะครับ มีความรู้สึกว่า เออน้ำตาคลอเบ้า แต่ไม่ใช่คลอเบ้าด้วยความเสียใจ
ใช่
นะครับ ไม่ไม่ได้คลอเบ้าด้วยความเสียใจแต่มันเป็นความตื้นตันที่แบบว่า
ใช่แต่ นะตื้นๆ ใช่
อยากที่จะมีพลัง
แบบ ใช่ ๆ แบบ
มากขึ้นในการสู้ครับ
ใช่ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ครับ
สัมภาษณ์ตัวเอง เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม คือบางทีพี่ปานเขาพูดไม่ค่อยเก่งเราก็เสริมช่วยเขาอะไรอย่างนี้เออถูกว่าเฮ้ยน้องแม่งโคตรรักเลยโอ้ เออไม่เป็นไรวันนี้วันนี้น้องรักผมผมจะไม่แซวเขาหนึ่งวัน เป็นไงบ้างครับวันนี้ อ๋อนี่นี่เขาโชว์
เดี๋ยวเขาเอาเอากลับไปกวดไอ้นี่
คือ
เอาไว้ในห้องพี่เอกชอบมะลิครับเลยเอามาเยอะเลย
คือคือ
นี่ไงมะลิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ที่มาไว้เนี่ย คือไม่ใช่ของมันนะ
ของเขาเขาฝากไว้
มันมันไปรวมของใครมาบ้างไม่รู้เอามาสุ่มๆไว้แล้วบอกเป็นของมันดูดิเป็นไงบ้างวันนี้ความรู้สึกพอมาถึงสนามบิน
ก็ดีใจมากครับเห็นคนเยอะๆอย่างนี้
อือหือ
มันทำให้เรามีกำลังใจเพิ่มเพิ่มมากขึ้นครับ
อือหือ
ครับพี่ครับ
แค่นี้เหรอ สั้นเนาะ
สั้นได้ใจความครับ
นี่ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ ครับมาที่พี่ก๊อฟอดิศักดิ์กานูเอาไม่ใช่ไกรสอนนะครับ <laughs> เป็นไงบ้างวันนี้
พูดกันหมดแล้วอะ
ฮะ
พูดกันไปหมดแล้ว
เออพูดซ้ำได้ไม่เป็นไรเอาความรู้สึกจากใจของเรา
ก
ที่ที่มีต่อแฟนบอล
็ รู้สึกอบอุ่นครับแล้วก็เหมือนเป็นครอบครัว
มึงก็ มึงก็ใส่เขมรไปเลยก๊อฟ
ครับ
อ่าถ้าถ้าคุณถ้าคุณคิดว่านี่จริงคุณกล้าใส่ภาษาไหม
แล้วก็ รู้สึกอบอุ่นครับ เขินอ่ะไม่เอา
เออลองเลยอ้าว
ครั้งที่แล้วมึงไม่พูดอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรครั้งนี้ขอก๊อป
เดี๋ยว
เพราะว่ามีมีแฟนแฟนชาว บุรีรัมย์ที่ที่ฟังภาษานี้รู้เรื่องเยอะอยู่
เออเขาเขาเขาฟัง
ลองลองพูดเป็นภาษานี้ขอบคุณเขาหน่อยที่เขาให้กำลังใจเราตลอด
เขินอ่ะไม่กล้าพูดอ่ะ
เร็ว
ดูหน้าดิหน้าแดงแล้ว
<laughs> นิดเดียวนิดเดียวสั้นๆสั้นๆ สั้นๆสั้นๆ
<laughs> ชอบไอคนไอคนสัมภาษณ์ไว้แหละคนเสริมแหละ
<laughs> เอาภาษาไทยก็ได้ภาษาไทยภาษาไทย
เอาดีเอาดี
อ่ะ
เอาหน่อยหน่อยเขาได้มีกำลังใจคนประโคนชัยอ่ะ
ภาษาไทย เออ
เอ้ยนี่
เออ
เออ
เอาอะไรเดีย
เอาเลยก็พูดความรู้สึกว่าดีใจเป็นภาษาเออ
อะไรวะ
แม่งไปหลอกซื้อที่ชาวบ้านเขา
เออ <laughs> เฮ้ยอะไรนะมีหลอกอะไร
มันไปหลอกซื้อที่ชาวบ้านเขาบอกขายเถอะขายเถอะ
เอาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไป
เฮ้ยจริงเหรอ มีเป็นเอ้า
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเรายังไม่ได้ตอบอะไรเลยบอกว่าเอาเอาพูดตามพี่ ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่มาให้กำลังใจเรา
ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่ให้กำลังใจเราครับ
ภาษาเรา
มันมันมันพูดมันพูด มันพูดคล้ายๆกัน
เอออ่ะลองนี่ละออกสำเนียงนี่ เมนประประ
กูแจ้งตำรวจจับแม่งเลยเหี้ยแม่งไป
เร็ว
เอาเอาอะไรอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้มันพูดสำเนียงออก
หลอกเขาขายขายที่
เอา
ไทยอ่ะ
ขายดินเขาหมด
เหรอ
เออ
ไอ้นี่ไงอะไรนะที่บอกว่าที่อ่านในธงอ่ะเขาว่าอะไรนะ
อะไรวะ อะไรวะ อะไรนะ
ที่อ่านในธงอ่ะ
เธออะไรนะ
เออคงยาวแล้วแหละคงไม่รู้เรื่องวันเนี้ย
ไม่จำไม่ได้ไงว่าพูดว่าอะไร
อ๋อเดี๋ยวไว้วันหลังแล้วกันไว้วันหลังเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะมาร้องเพลงเขมรให้ฟัง
ได้ได้ได้ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคนะพี่ก๊อฟสัญญากับแฟนบอลไปแล้วโอเคขอบคุณครับ
ครับ
ต่อไป ออสมาออสมาออสมา ออสมา เอ่อ what do you feel <laughs> ก็ได้แค่นี้อ่ะ
What do you feel?
Yeah.
For this?
Fan. อือ
Yeah. Very happy.
Happy.
Yeah. Well, I have to say thank you. No, no. You, you can see. You can see everything.
ไอ้ตรงนี้นะครับ ผมจะบอกว่าไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันมีอีกที่หนึ่งที่มันเป็นหลักฐานชัดเจนครับ ว่าออสมาเนี่ยเสร็จไปแล้วครับ ดูที่แก้มครับ ไม่รู้ว่าลิปสติกใครครับ คือแบบว่า เอาอย่างนี้แผลนี้นะครับ แฟนบอลคนไหนนี่มายืนยันได้นะครับ ใครเป็นเจ้าของแผลนี้นะครับ มายืนยันได้เลย <laughs> ป้าป้าต่ายบอกมีรางวัลให้ใช่ไหมครับ ถ้าใครใครมายอมรับว่าเป็นเจ้าของแผลนี้นะครับป้าต่ายมีรางวัลให้ครับ มามายอมรับเลยมาเผยตัวเลย ครับมาที่เจ้าที่ โอเจโอ เจโอของเราเจโอโอลิเวอร์นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs>
เออต้องถามว่าอะไรอ่ะ What do you feel เหรอ <laughs> อีกแล้วเหรอ
Um, it was very emotional. Um, an incredible experience. Thank you to some amazing fans, and I hope there are plenty more where these came from. And we hope to give you plenty more reason to celebrate like that in the future with the next games in the next round.
โอเค
Very, very good fans. Thank you.
Thank you. ก็นะครับ เดี๋ยวโอลิเวอร์พูดว่าอะไร ไปดูซับข้างล่างเอานะครับ เพราะผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน <laughs> ไปต่อไปครับ โอ้โห ตรง ตรงนี้หนักเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวถามป้านิดก่อนเลย อันนี้ขาดเขาไม่ได้ครับ คนนี้เวลาใครเจ็บไข้ได้ป่วยได้ป่วยนะครับ คนไหนจะเป็นลมบอกนะครับ เดี๋ยวพี่นิดเอา
ของเสีย
ยาอะคอกเซียให้กิน
เป็นลมไม่กินยาเขาจะบ้าไปแล้วพี่ดิ
เป็นลมให้กินยาคลายกล้ามเนื้อครับ เป็นไงความรู้สึกวันนี้พอลงถึงสนามบินพี่นิด
มีเอ่อ รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็มีความสุขมากที่แฟนบอลบุรีรัมย์มาต้อนรับเรานะคะ
อือฮึ
อะฮะ พูดโคราชใช่ไหม
ครับ
ก็ดีใจน่ะ เออ ที่คนบุรีรัมย์มาต้อนรับ
ดี
ค่ะ ดี เดี๋ยว
ครับ ก็พี่นิดก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ อ่า จริงใจจริงใจ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปครับ เดนิส
Oh, crazy.
ฮะ
Amazing. These fans.
Amazing เหรอ
I can't believe it.
Amazing
I can't believe it. Best fans. Uh, best fans in Thailand.
Good.
Very best.
เอ๊ะ คนนี้รู้สึกว่าคนนี้ก็มีรอยเหมือนกันนะครับ
<laughs>
นี่ดูนี่
เออนี่ไงนี่ก็มีรอย
นี่นี่นี่ คนนี้ก็มีรอยเหมือนกันครับ เอ๊ะ รู้สึกว่าชาวต่างชาติของเราเนี่ย มีรอยลิปสติกทุกคนเลย เดี๋ยวมาดูที่คาเมโล คาเมโล What? โอเค good today
Okay, very good, very good.
fan very good
I am very happy.
very happy
Fan, impresionante.
นี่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 ครับ นี่ก็มีครับ <laughs> มีทุกคนเลยครับ
Sí.
ไม่รู้ว่าไปโดนอีท่าไหนมา แสดงว่าแฟนบอลเรานี่ ทาลิปสติกมาทุกคนนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับ เอ่ออ๋อ ครับ เอ
ไม่ใช่คนแก่แน่นอนเด็กเพราะปากมันเล็ก
นี่เป็นไง เอานะครับ ก็คุยกันมาเยอะแล้วนะครับสำหรับแฟนบอลเอ้ยสำหรับนักฟุตบอลนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงผู้ที่ลงสมัครสสในในเขตของบุรีรัมย์นะครับ ยังไม่รู้ว่าใครจะลงเขตไหนบ้างนะครับ ถ้าใครเห็นป้ายโชว์ที่ไหนอะไรก็ลองเลือกเอาดูแล้วกันว่าอ๋ออ๋อได้เบอร์แล้วใช่ไหมครับอ๋อเบอร์สองกับเบอร์สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าคะแนนเสียงฝั่งไหนจะมากกว่ากัน เดี๋ยวให้ให้แฟนๆบอลลองให้คะแนนกัน เดี๋ยวมาเริ่มที่เอ่อคุณเอกกี้ของเราก่อนนะครับ เอกกี้เอกชัย สวัสดีครับคุณเอก
อ่าสวัสดีครับผม
เป็นไงครับเจ๊ช่วงนี้
ช่วงนี้รู้สึกว่าเคร่งเครียดกับเอ่อนโยบายของในที่จะเลือกตั้งใหม่ในครั้งหน้าครับก็เลยเคร่งเครียดหน่อยช่วงนี้
ครับ คือว่าเออเราเนี่ยตั้งนโยบายว่าอะไรไว้บ้างครับ
นโยบายผมคือถ้าถ้าไปเที่ยวนะ ผมไม่ปิดผับ ผมเปิดถึงเช้าเลยของผมอะ
อ้าวอันนี้
นโยบายผมเป๊ะ คือเอาใจวัยรุ่นเต็มที่นโยบายผมไม่ต้องห่วง
อ่าฮะ โอเค แล้วคนแก่ทำไงครับ ฮะ
ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดมา <laughs> นี่อย่างนี้ถือว่าสอบไม่ผ่านนะครับ คุณคุณเอก
ครับครับคือคือ
คุณต้องมี
พูดพูดฝากฝากฝากตัวหน่อยสิเบอร์สิบเอ็ด
ครับ แล้วก็ เอ่อฝากฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเบอร์สิบเอ็ดว่าลงสมัครครั้งนี้เอ่อเรียกคะแนนเสียงหน่อยอ้อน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 แม่ยกหน่อย
ก็ครั้งนี้ก็ผมถ้ามีโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชนชาวบุรีรัมย์นะครับ ผมก็จะทำเต็มที่ ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องไปจนท่านพ่อแม่พี่น้องไม่เอาเราเอาผมอีกแล้วครับผม
เออ
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับผมเอกชัยสำเรเบอร์เบอร์เบอร์
ท่านนายกตาครับ
เบอร์เบอร์
เอ้ยท่านสสตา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 อย่าลอยครับ
เบอร์สิบเอ็ดครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผม
ครับ โอเค โอ้ยทิมปาก โอเคครับ ผ่านไหมครับ กับสสเอกครับ ต่อมามาดูสสอุ้มของเรานะครับเจ๊อุ้มครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
โอ้โห อันนี้พวงมาลัยสองคนนี้เขาไม่แพ้กันเลยนะครับ คือจริงๆเราไม่รู้ว่าสมัครสสหรือว่ามาเป็นพวกต้นไทรต้นโพ
ผม คือแค่ออกแค่แค่ออกมาสนามบินผมก็นึกว่าผมเป็นศาลพระภูมิของไม่พักเลยครับ
ก็ เออเดี๋ยวนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ทางฝั่งของคุณเอกกี้เนี่ยเขาพูดถึงนโยบายเขาไปแล้ว
โอ้โห
ของคุณบ้างที่บอกว่าจะทำรถไฟใต้ดินที่บุรีรัมย์เนี่ย มันเป็นยังไงความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
แน่นอนครับผมตอนนี้ก็เสร็จไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมทะลุไปทางประโคนชัยแล้วช่วงนี้ก็พี่น้องชาวประโคนชัยก็เอ่อทำหนังสือมาขอบคุณผมแล้วครับตอนนี้ก็
สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ๋อ
ดูจากคะแนนเสียงผมครับปีหน้าผมบอกได้เลยนะครับคำเดียวครับสสคนนี้ลงบุรีรัมย์ผมขอฝากไว้เลยนะครับผมโดนผมแน่ครับดูครับพวงมาลัยผมครับผมขอชิงนายกเลย
ครับ คือ คือ คือมันข้ามจากสสไปนายกเลย คือว่า เอ่อ ถ้าอย่างนั้นแล้ว ผมหมอกิจ confirm ครับ ไปขอบคุณมากครับท่านสสครับ
สวัสดีครับผมผมเบอร์สองนะครับฝากไว้ด้วยครับ
ครับผม อ๋ออ๋อฝาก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 อะไรถึง
ฝากพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเออชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับถ้าอยากให้ผมได้รับใช้อยู่ยาวก็ช่วยโหวตให้ผมด้วยครับเบอร์สองครับเดียนอนบุญมาทันครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
โอเคครับ มาครับประตูย่าโมของเราครับ <laughs> ประตูโบราณของเราครับคนนี้เดี๋ยวถามความรู้สึกเขาก่อน เจอแฟนบอลบุรีรัมย์เมื่อกี้ที่มารอต้อนรับเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ
เป็นเป็นยังไงบ้างครับเจอแฟนบอลที่มาต้อนรับเราเยอะมาก
โอ้ ตกใจครับ ตอนแรกตกใจ
อ๋อนี่ตกใจนี่น่าตกใจใช่ไหมครับดูไว้นะครับอันนี้คือหน้าเขาตกใจแล้วนะครับ
ตกใจครับ ครับผม ตกใจครับ
ตกใจตกใจแล้วตอนที่
เยอะมาก
ผลบอลเนี่ยจบว่าเราเสมอเราได้เข้ารอบเนี่ยดีใจแค่ไหนครับ
ก็ดีใจครับ
นี่ก็น่าดีใจอะนะ
<laughs>
คือว่าคือคนนี้เราไม่สามารถแยกได้เลยว่าตอนนี้เขาอยู่อารมณ์ไหนนะครับก็ไอ้พูดถึงความรู้สึกหน่อย
ดีใจครับดีใจครับ ครับ ความรู้สึกก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้เล่นรายการใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็เข้ารอบลึกขนาดนี้ครับ
ครับแล้วก็ไอ้พูดถึงแฟนบอลที่มาต้อนรับวันนี้
ครับ อ่า แฟนบอลก็คงจะรู้สึกไม่ ไม่ต่างกัน ก็คงจะดีใจ
ครับ
เพราะว่าเชียร์อยู่ที่เมืองไทย
ครับ
ก็พอ พอมาเห็นนี่ก็รู้แล้วว่าทุกคนดีใจมาก
ครับผม
ครับผม ก็ปลื้มครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาที่น้องแบงค์เลยน้องแบงค์ไม่ชี้ไม่ชี้เดี๋ยวค่อยออกไป น้องแบงค์ครับเป็นไงความรู้สึกวันนี้
ครับ
ปวดขี้เหมือนทุกคนไหมขนลุก
ครับ
ขนลุกเหมือนทุกคนไหม
ก็ขนลุกครับ เพราะว่าฝนตกหนาว
เพราะ อ๋อ
อะไรเนี่ย
อ่ะเป็นไงเป็นไงความรู้สึกที่ได้เห็นแฟนบอล
ก็ดีใจครับแฟนบอลมาต้อนรับเยอะครับ
มารอต้อนรับ อือฮึ
เยอะกว่าที่คาดไว้ครับ ก็ดีใจครับ
คือพูดดีใจ
ดีใจครับ ก็เหมือนกับพี่แชมป์ครับ ก็ดีใจครับ ดีใจ
แล้วเป็นไงแล้วเอ่อฝากถึงถึงแฟนบอลหน่อยว่าแมตช์หน้าเนี่ยเราจะต้องเจอใครอะไรยังไงบ้างฝากถึงแฟนบอลไว้ด้วย
ครับ ก็แมตช์หน้าเราจะเจอกับอาร์มี่นะครับ
อือฮึเตะที่ไหน
วันที่ วันที่สนามไมโมบายครับก็วันที่
อือฮึ
ยี่สิบหก นะครับก็อยากให้คนมาเชียร์เยอะๆครับ
อือฮึ
แล้วก็ก็นั่นแหละครับ
อือฮึ
ก็อยากให้คนมาเชียร์เยอะๆครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ
ตื้นตันใจ
อยากจะร้องไห้
อยากจะร้องไห้เพราะกระเป๋าตังค์หาย โดนขโมย โดนล้วงไปตอนเมื่อกี้
ไม่ ตังหาย ไอบีขโมย
<laughs> เอาเป็นไงเป็นไงความรู้สึกพอเห็นแฟนบอลตื้นตันใจ
ตื้นตันใจตื้นตันใจ ใช่ใช่ไม่ไม่คิดว่าเขาจะมากันเยอะขนาดนี้
คือ อือฮึ
แล้วก็โหดูดิอากาศฝนตก
ก็ยังมากัน
ก็ยังมากัน ก็ถือว่ารักกันจริง
อ่า
เราก็จะทุ่มเทเพื่อเขาต่อไป
อ่า โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ นะ <laughs> ครับก็สำหรับผมเองนะครับเอ็ม Anawin ก็ขอ ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับแฟนบอลชาวบุรีรัมย์นะครับวันนี้ก็มีความรู้สึกว่าประทับใจนะครับที่แฟนบอลทุกคนเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยไม่เคยห่างกันจริงๆไม่ว่าเราอยู่ที่นู่นเนี่ยจะมีพวกท่านไปเชียร์หรือไม่นะครับพวกเราก็ยังมีพวกท่านอยู่ในใจ นะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเมื่อกี้สคริปต์อยู่ในหัวแป๊บแป๊บเลยลืมหมดเลยนะครับแล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าแมตช์ต่อไปเนี่ยวันที่ ยี่สิบหก นะครับเราเจออาร์มี่ในบ้านคือเราไม่ได้เจอกันนานแล้วครับในบ้านก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาเชียร์กันเยอะๆนะครับแล้วพวกเราก็จะ พยายามทำทุกวิถีทางให้พวกท่านมีความสุข